ต้องไปตรง
จะเฉียวไหนหนึ่งแรงมากกูตีหนีมากจะเฉียวเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอ้เฉียว
เจ็ดหกเจ็ดหกเปลี่ยนด้วยเอาถ่ายผมด้วย
นี่
ตัน
นี่ไง
นี่พี่พาไปก่อนที่ไม่ต้อง
ตันก็เอาสี่โต๊ะ
ตีมึงนี่
ตันเอาเกมอะไรมาเกม
แล้วเข้ามาในนี้ต้องใช้
เอาเอาเจ็ดหกค่ะ
มานาหมดพี่
ไม่ขอเจ็ดหกครับ
ต้อง
มันไม่ได้ตีมึงตรงนี้เลยถ้าตีมึงลงไปแดงขึ้นเหมือนกูไหมแดงมือแดงมือ
โอ้มันเหลือแรงนี่
ที่เขาบอก
หัวบีอ่ะ
ก็จะทำตาย
พี่กระตันจับตอนไหนอ่ะจับตอนไหน
ตอนไหนครับรอรอให้ป้ามาก่อนครับ
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
รีเซ็ตตาย
อะไรอ่ะอะไรล่ะอะไรอ่ะ
เออซ้ำนี่คืออยู่มันเอาแล้ว
เอาแล้วบอกเอาได้บอก
ดู
โอ้ตรงนี้กูหยิบออกไม่ได้เมื่อกี้กูหยิบออกไม่ได้เมื่อกี้
กูไม่เอา
มันคาตัวมั้งคาคาโรซาคาโกเลม
ของดีแล้วหนังมาจากเนี่ย
โอ้
แม่จับก่อน
โอ้ยนึกว่า
มาไม่ได้ก็มาทางนี้ก็ถ้ายังไม่ได้คิวมาทางนี้เดี๋ยวนะกับแฟนใครยังไม่ได้คิวมาทางนี้
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้คิวมาทางนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวเออ
เอาใจเอา
ฟรีเล่นเกมร้อยวัน
มารู้แล้วแล้วแต่โชคใครเด้อ
ยังไงแม่
เอาไหนก็เอา
เอาอย่างล่ะ
จับยังไงเนี่ย
โอ้ยผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอยู่ลูก
นี่คืออะไรครับ
โอ้ยสาม
เอาเว็บโอ้ยเลย
อะไรครับ
เอาเลยเอาเอาทุกอย่างเนาะ
อย่างแม่เอา
เอาอะไรนะเอาอะไรก็ได้แม่ฮะหยิบเอาหยิบเอาเองเอาหยิบเอาเอง
โอ้ย
อันนั้นจิ้มได้
มีหมดเลยใช่ไหมเจ๊
ตกสลาก
ตก ว่าน้อยมากไม่รู้โยโย่ดีไม่เป็นอย่างไรเลขหนึ่งละมันจะสูงกว่า
สี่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 แล้วใครเลขที่สี่ใครเลขที่สี่เจ้า
น้ำยำ
เป็นเลขโลก
เฮ้ยยังไงเกียร์เกียร์เกียร์อยากได้เบอร์หนึ่งของมึงอยากได้เบอร์หนึ่ง
ต่อไปเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนโทรมี
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอา
อ๋อ บอกเต้นได้สามร้อยโอ้บอกเต้นได้สามร้อย
ขนาดเลย
โอ้โชคดี
ไอ้นี่
ไอ้ยี่สิบไอ้นี่ได้สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้ามาใกล้ๆที่คนได้รางวัลเจ้าขวัญเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเจ้าขวัญเย่เจ้าขวัญ
แจ็คบอล
ไหนไหน
ผมบอก
ครับ
เอ็มแปดพี่ตันสี่สี่
กินหน่อยบ้าง
พี่ได้เลยได้ร้อยเดียวเฮ้ยลองดูแม่แม่บะแม่บะ
ยายจะ เอา
ป้าเป็นไงเลย
ใครลูกของใคร
แต่กันก็ได้เอา
เรื่องของใครลูก
พี่ตามน้ำพี่ตามเท่าไหร่แล้ว ยังได้เท่าไหร่เนี่ย
เบอร์หนึ่งอ่ะ
ยี่สิบบาท
เบอร์หนึ่งยังไงครับ
ที่เดียวไปยืดได้ไปไปกินไปไป ได้ร้อยเดียว
มาเลย
พี่ตังพี่ตังน้องเรายังไม่ได้เออเบอร์หนึ่ง
เปิ้ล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 น้องน้องยังไม่ได้แบบ
ไหนแล้วพี่ปา
เลือกเอา
ไปใกล้ๆพี่ตาล
เดี๋ยวนะ เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบแปด
ได้เท่าไหร่ครับ สามร้อย ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ว้า
มาเด้อ
เดี๋ยวเลยสามร้อยโอ้เร็ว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 
หก
เดี๋ยวเอา
น้ำน้ำน้ำจะเอาน้ำอะไรมาเลือกเอาเด้อลูกเด้อ
ได้ได้เดียวได้เบอร์สามร้อยเลย
เอาสองแปด
สองแปด
ไม่เป็นไรลูกได้อยู่เดี๋ยวเราก็ให้จับทุกคน
ให้จับทุกคนแหละได้
อ๋อสามร้อยได้ยี่เดียว
เปิ้ลน้องเขาได้ใบยัง
ไม่เป็นไรจับ
คิวสามร้อย
อ้าวเดี๋ยวถ้าใบไม่ครบ
พี่
สามร้อยหมดเลย
ยี่สิบสี่
เอาเลยเลยลูกเร็ว
เดี๋ยวจับ
เอาเลยเลือกเลือกเอาอะไรเลือกเอาอะไรลูก
สับสีขา
ได้อะไร
ได้หรือยังครับ
พี่รีบคุยห้าบาท
เอาน้ำอะไร
เลี้ยงเลยก็
เดียวดึงเลยน่ะ
สีเขียวเปิดสี
เอา
ยังไม่จับ
จับ
เก่งใจเก่งใจ
ยูเรียสามร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ร้อย
ยี่สิบกับไอ้นี่
ยี่สิบ
เขียวเรียก
สามสี่
มา
ร้อยหนึ่งเหลืออยู่ร้อยหนึ่งออกไปเยอะยัง
มา
ได้กี่บาท
เอาอยากกินอะไร
เห็นไหม ดูพี่เขามาจกสลาก
น้องจ๋าจับสลากหรือยัง
น้องจ๋าจก
กันเลยร้อย
ดวงดี
เอามอบมอบมอบหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท
เอาเอง
ร้อยแบงค์เดียวร้อยแบงค์เดียว
ยี่สิบครับ รวมกับเงินที่มีอยู่
ไม่มี